ถ้ากันแม้แต่คนเดียวทักเฮ้ยที่ชื่อภูมิหำไดโนเสาร์ผมจะเลี้ยงไอติมให้หมดเลย เฮ้ย เฮ้ย ใครจำชื่อได้เลี้ยงไอติมทั้งรถ สาม สอง ไปแล้วชิบหายแล้วเจ็บเกาด้วย นวัดความดังของผมนะครับถ้ากันแม้แต่คนเดียวทักเฮ้ยที่ชื่อภูมิหำไดโนเสาร์ผมจะเลี้ยงไอติมให้หมดเลยถ้าไม่มีใครทักก็อดแดกนะผม จะเดินวนสักสี่สิบห้ารอบเดินสโลว์ ขาลงอีก เดินอ้อมไปหลังรถด้วย เสียเซลเลยกู เฮ้ย เฮ้ย
เสียงเสียง
ใครจำใครจำชื่อได้เลี้ยงไอติมทั้งรถ มีเวลาสิบวินาที
ยังวะ
สิบ
เก้าโบครับ
ก่อนรถแดงโบถูกต้อง
ครับครับเสียนลังกันบ่ครับ
แม่นครับไปเสียนลังครับ สิบ เก้าบอยเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เขียนทำไมไม่หวนอยู่วะ
ที่
จริงยังวะ
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง โอ้ นาฬิกากูหาย โดนลูกซับ เอาให้ให้ให้แก๊งป้าตอบครับแก๊งป้าตอบถูก เลี้ยงเด็ก ผมคือใคร อ๋อกินกินไอติมกินไอติมกินไอติม ใครอยากกินไอติมเลยไปหยิบมาเลย โอ้ย โอ้ย
โหจริงเลย
อ้าวหยิบเลย
โอ้ย อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้หยิบเลย เย้แค่อะไรใครนะอะไรนะ แม็กนัมเลยครับ
เฮ้ยเอาเลย คือเอาอันเดียวกันเบิร์ดมาแมงไม่ได้หลายเนาะเออเอามา
เอาเป็นถ้วยเลยมันดูราคากันนี่หว่า กินหรือปล้นครับเนี่ย
ปล้นครับ
ปล้นนะครับ ไอ้นี่แสบสุดเลยนะนี่กินได้ทั้งกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะ อ่าวางวางให้พี่เขาเช็คบิลจ้ะน้อง เราจะกินเลยหรือจะให้พี่เขาใส่กินเลยครับ อ่าไปครับทุกคน อ่าโรงเรียนไหนชัดๆพร้อมๆกัน
ยกนิ้วเลยยกโป้เลยเออ
โอเคครับ
พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ บ๊ายบาย